สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมวางแผนเทรดประจำวันที่ สามสิบ เดือน ห้า ครับผมเริ่มจาก Euro USD เช่นเคยนะครับ ก็ อี ยู นะครับ จากแผนที่ให้ไว้เมื่อวานคุณผู้ชมต้องไม่ buy ทำไมถึงต้องไม่ buy เพราะว่าอีตรงเนี้ยมันไม่สามารถปิดเหนือ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ได้อ่ามันไม่สามารถปิดเหนือ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ได้ หรือว่า อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้าเนี่ยที่เป็นเส้นสีเหลืองๆเนี่ยคือมันไม่สามารถปิดเหนือแบบนี้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีจังหวะ buy แม้แต่รอบเดียวสรุปคือไม้นี้เราไม่ได้แพ้นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ buy เพราะว่ามันไม่เข้าแผนเทรดนั่นเองนะครับ พอเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชมมันเด้งลงไปหากรอบล่างครับผม อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ตัด อี เอ็ม เอ สองร้อย ลงเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้ครับผม อี เอ็ม เอ เรียงสวย เพราะฉะนั้นครับผมหน้าที่ของเราก็คือรอหาจังหวะในการเด้ง sell ครับผมอ่ารอหาจังหวะในการเด้ง sell วันนี้ครับผมเราจะมองหน้า sell เป็นหลักนะครับ ตอนนี้เรามองหน้า sell เป็นหลักง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ ที พี ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ จุดก็พอนะครับผมก็คือรอให้มันเด้งขึ้นไปนะครับม้วนกลับออกมาก็คือจุ่ม อี เอ็ม เอ แล้วก็ม้วนคืน เราจะหาจังหวะในการ sell นะครับ จากที่เป็นขาขึ้นชุดใหญ่ชุดนี้ครับผมหวังว่าคุณผู้ชมจะได้กำไรมาแล้วนะครับ ก็อันเนี้ยจะเป็นลักษณะของการเด้ง sell เหมือนกันครับผมซื่อตรงตามระบบตามนี้เลยนะครับ ในส่วนของทองคำครับคุณผู้ชม โอ้โห สัปดาห์นี้เรียกว่า โอเคครับผม สี่ ชั่วโมงเนี่ยนะครับ ตอนแรกเหมือนจะเป็นขาขึ้นใช่ไหมแต่สุดท้ายเนี่ย พอมันทำลาย Dow Theory ตรงนี้ครับผม มันเบรกลงแบบนี้ เด้งขึ้นเนี่ย มันจะเป็นเหมือนอ่า break and retest อะไรประมาณนี้ครับผมเนี่ย แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะมี supply อยู่ใช่ไหมตรงเนี้ยมันจะมี supply อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงเนี้ยครับผม พอเด้งขึ้นไปชน supply ใช่ไหมแล้วก็สลับมา หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมงครับผมอยู่ใต้ อี เอ็ม เอ สองร้อย แล้วก็ อี เอ็ม เอ เรียงสวยครับผม พุ่งจุ่มม้วนคืน เรา sell ไปหนึ่งรอบ พุ่งจุ่มม้วนคืนเรา sell ไปหนึ่งรอบ แล้วก็เมื่อวานครับผมเราก็ sell ไปอีกหนึ่งรอบ ก็หวังว่าสัปดาห์นี้ในส่วนของทองคำคุณผู้ชมสามารถทำกันได้ แล้วก็ตอนนี้ครับผมยังคงอยู่ใต้ อี เอ็ม เอ สองร้อย แล้วก็ อี เอ็ม เอ เรียงสวยอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยพุ่งจุ่มม้วนคืน sell นะครับ ดังนั้นวันนี้เราก็จะยังคงครองหน้า sell เป็นหลักนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นว่าระบบที่มัน simple หรือว่าแบบง่ายๆแบบนี้ใช่ไหมครับผมพอเราไปเทรดจริงๆอะครับผมการที่เรามีระบบที่มันแบบเรียบง่าย simple simple แบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ ที พี แบบไม่ต้องไกลมากอะไรประมาณนี้ครับผมมันจะทำให้คุณผู้ชมเนี่ย ไม่งง เรียกว่าไม่งงไม่สับสนอะไรเลยทำไมถึงไม่งงและไม่สับสนอะไรเลย เพราะนะครับหากเราเที่ยงตรงต่อระบบครับผมเราเทรดแบบเนี้ยไปเรื่อยๆเนี่ย เรียกว่า กล้ามเนื้อของคุณผู้ชมเนี่ยมันจะเป็นระบบ auto เองว่าเราเล่นฝั่งไหนเนี่ย การที่เทรด setup ไม่ว่าเทรด setup ไหนก็ตามนะครับคุณผู้ชมบนโลกใบนี้ แบบทุกอย่างดีหมดนะครับ มันมีข้อดีข้อเสียของมันหมดนั่นแหละนะครับ แต่ว่า ถ้าเราอยาก ประสบความสำเร็จในระยะยาวเนี่ยเราต้องซื่อตรงแล้วก็เที่ยงตรงต่อระบบของตัวเองนี่แหละผมแบบกดมาแบบไหนเราก็ต้องเทรดแบบนั้นนะครับ วันนี้ก็ อี ยู กับทองคำครับผมเล่นหน้า sell เป็นหลัก เพราะว่าระบบของเรานะตอนนี้ครับผมมันสั่งให้ sell อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ก็ตามนี้ครับผม